รายการต่อไปคือการเดินจงกรม การเดินจงกรม คือการทำความเพียรในอิริยาบถเคลื่อนไหว แต่เราต้องการสติอย่างสม่ำเสมอถึงขั้นที่ครูบาอาจารย์ในวัดปฏิปทา ต้องทุกอิริยาบถสม่ำเสมอกัน ในอิริยาบถ ที่ ง่ายสุดก็คือนั่ง เดินนี่จะยากกว่านั่งหน่อยหนึ่ง ตรงที่ว่าจิตที่ไม่สงบแล้วจะ จะฟุ้งซ่านได้ง่ายกว่าเพราะว่าลืมตาแล้วก็ จังหวะการเดินจะชวนคิดมากกว่าตอนนั่ง ในขณะเดียวกัน ถ้าจิตใจสงบแล้วสงบพอสมควร ความพร้อมที่จะ พิจารณาให้เกิดปัญญาก็จะมากกว่าเพราะจังหวะของการเดินกลายเป็น ประโยชน์ต่อปัญญาในเมื่อจิตตั้งมั่น ด้วยสติ ด้วยสมาธิแล้ว ไงก็ตามในการ ในการเดินจงกรม ก่อนอื่นเราไม่ได้มองซ้ายมองขวา มองข้างหน้า ก้มหน้านิดๆแล้วก็ประสานมือ ที่ ที่สะดือ มัน คือการเดินของเราจะเดิน ไม่ไม่เร็วไม่ช้า แล้วเหตุผลก็คือมันเหมือนกับการเดินทั่วไปนั้นถ้าเราได้ประสบการณ์ได้ความสามารถในการเจริญสติในอิริยาบถเดิน ในระหว่างการเข้ากรรมฐานอย่างนี้ กลับถึงบ้านแล้วในชีวิตประจำวันจะไปประยุกต์ใช้ได้ได้ง่ายได้ดี แต่เราไม่ต้องการให้อิริยาบถเหมือนการเดินธรรมดาที่เดียวคือต้องต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต่างกัน อย่างเช่นเรื่องการประสานมือนะเพื่อจะได้ สำนึกว่าเรากำลังเดินจงกรมไม่ใช่เดินเล่น ทีนี้ ในการ เดินโดยปกติเราในในในวัด เราจะ กำหนด ทางเดิน ยี่สิบถึงสามสิบเก้า แล้วแต่ แล้วแต่ถนัด บางคนชอบยาวหน่อยบางคนก็ชอบสั้นแต่คุณไม่ควรจะต่ำกว่ายี่สิบไม่ควรจะยาวเกินสามสิบ ทีนี้ในการเดินกลับไปกลับมา มีสามจุด จุด ต้นทางจุดกลางทางจุดสุดทาง นั้นในการในการเดินจึงมี เครื่องสังเกต สามจุด ทุก ไม่กี่ก้าวทุกสิบกว่าก้าว เพื่อจะเช็คเพื่อจะได้สำรวจว่ายังอยู่กับ อารมณ์กรรมฐานกับสิ่งกำหนดของเราหรือไม่ ที่ในเมื่อเราเดินเป็นแถวยาว แล้วเดินไม่ไม่เดินกลับไปกลับมา เรา สามารถ ปรับหลักนี้ให้ ให้ เหมาะกับการเดินในลักษณะนี้คืออาจจะกำหนด ต้นไม้ ข้างทางหรือสิ่งที่ สังเกตได้ง่ายเป็นระยะระยะ เพื่อจะดัดการเดินยาวออกมาให้เป็นช่วงสั้นๆเพื่อมีโอกาสที่จะตั้งสติขึ้นมาใหม่ ในโอกาสที่เราเผลอ เมื่อเช้ามืดก็ได้กล่าวถึงคำว่าสติกับสัมปชัญญะ สัมปชัญญะเป็นชื่อของปัญญา เมื่อเช้านี้ก็ได้ กล่าวถึงสัมปชัญญะในการเดินเข้าศาลา เพื่อถึงถึงแม้ว่าเราอาจจะมีสติกับสิ่งที่เราทำอยู่แต่การทำสติของเรา อาจจะ รบกวนคนอื่นก็ได้ แต่เราต้องถอนออกมาสักก้าวหนึ่งคล้ายๆกับก้าวหนึ่ง แล้วมาดูบริบทไปดูสิ่งแวดล้อม ผลกระทบของการกระทำ เป็นเป็นบทเป็นหน้าที่ของสัมปชัญญะข้อหนึ่ง ทีนี้ในการเดินเป็นกลุ่มใหญ่ สิ่งที่เราต้องระวัง ก็คือไม่ให้เกิด ความติดขัดในการเดิน จังหวะการเดินความเร็วของความเดินต้องพอดีกับคนอื่น ถ้าเดินช้า เพียงเพราะว่าเคยเดินช้าชอบเดินช้าเดินช้ารู้สึกได้สติง่ายกว่าเดินเร็ว อันนี้ถ้าเดินคนเดียวมันได้แต่ถ้าเราเดิน เป็นกลุ่มอย่างนี้ไม่ได้ ไม่เกรงใจไม่เมตตาคนอื่น นั้นเราดูจังหวะข้างหน้าเราไม่เกินสองเมตร แล้วก็พยายามรักษาไว้ตลอด ส่วน จิตใจของเราในระหว่างการเดินก็มี ทางเลือกมาก ถ้าถ้าเรา ยังไม่เคย เดินหรือว่าบางสำนักดูเหมือนการเดินจงกรมก็เป็นแค่การเหยียดขาระหว่างการนั่งสมาธิถือว่านั่งนั่นแหละคือภาวนา เดินก็เพื่อเพื่อระงับความปวดเมื่อยในการนั่งเท่านั้น แต่ตั้งแต่สมัยพุทธกาล นักภาวนา ในทางพุทธศาสนาได้สลับอิริยาบถโดยเฉพาะการนั่งการเดิน เพราะถ้าเราได้ทั้งสองทำให้การการปฏิบัติของเรานี้ยืดหยุ่น ในกรณีที่เดินไม่นั่งไม่สะดวกเช่นไม่สบาย ไม่สามารถนั่งได้หรือเป็นหวัดหรือเป็นอะไรสักอย่างนี้ นั่งไม่ค่อยดี ก็เปลี่ยนเป็นเดินได้ หรือในเวลาที่ เช้ามืดหรือดึกถ้านั่งอาจจะง่วงก็เปลี่ยนเป็นเดิน มันเป็นทางเลือกในการภาวนาที่ดี และเมื่อเราภาวนาวันละหลายชั่วโมง เหตุการณ์ที่เราสลับการนั่งการเดินได้ก็ทำให้ ทำความเพียรได้หลายชั่วโมงโดยไม่ไม่หักโหมจนเกินไป ที่ในการในการภาวนาถ้าเรายังไม่ไม่ค่อยชำนาญรู้สึกว่ายาก ในเบื้องต้นเราอาจจะใช้บทสวดมนต์เพื่อเพื่อให้จิตปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่านในเบื้องต้นได้ จะเป็นอิติปิโสแล้วก็จะเป็นบทใดบทหนึ่งสวดอยู่ในใจสักระยะหนึ่งมันไม่ใช่จะเป็นการภาวนาตลอดการเดินจงกรม แต่ในเบื้องต้น เพื่อ ปล่อยความฟุ้งซ่านวุ่นวายต่างๆและให้จิตใจอยู่ในปัจจุบันกับการเดิน ทำได้ นอกจากนั้น คล้ายกับที่อาตมาสอนเมื่อเช้านี้เรื่องการนั่งสมาธิ ว่าเราทำความคุ้นเคยกับลมหายใจแบบสบายๆไม่เครียดซะก่อนเช่นรู้สึกในลมหายใจตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าเหมือนร่างกายเป็นลูกโป่งออกซิเจนที่ยุบพอง แล้วก็คอยคอยตะล่อนเข้ามาแล้วก็โฟกัสเข้าไปที่จุดใดจุดหนึ่งเช่นที่ปลายจมูก ส่วนการเดินก็เช่นเดียวกัน ในเบื้องต้นเราอาจจะกำหนดความรู้สึกในกายทั้งหมดตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า นี่คือคือกำหนดอิริยาบถเดินความรู้สึกในส่วนต่างๆต่างๆของกายในระหว่างการเดิน ทีนี้พอเราเรารู้สึกว่าจิตอยู่ในปัจจุบันพอใจสนใจ ใส่ใจ ในการกระทำเช่นนี้พอสมควร เราจึงเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งของกาย เช่นที่ฝ่าเท้าเป็นต้น เรากำหนดความรู้สึกในเท้าเฉพาะในเท้าเฉพาะในฝ่าเท้า ระหว่างการเดิน เพื่อให้ให้ให้จิตละเอียดเข้าเพื่อจิตจะได้เข้าสมาธิ ดังบาง นอกจากนั้นแล้วเราจะใช้การ การเดินเป็นโอกาสพิจารณา ส่วนอื่นของกายเช่นโครงกระดูก เนี่ยโครงกระดูกที่จะเหมาะเพราะว่าในขณะที่ที่เดินจะ พอพอส้น ส้นเท้าก็กระทบกับพื้น มันจะมันจะส่งความรู้สึกขึ้นมาถึงศีรษะเลย และในระหว่างการเดินเราสามารถรู้สึกต่อโครงกระดูก ของตนได้ ส่วนมากคนเห็นโครงกระดูกก็กลัว แต่เราก็มีอยู่ทุกคน แต่ไม่ค่อยอยากจะคิด แต่ว่าเป็นที่กำหนดของจิตได้ แต่ถ้าก็กำหนด โครงกระดูกเป็นต้นพอจิตสงบแล้วจะนำไปสู่การพิจารณากายให้เห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาก็ง่ายดี สุดท้ายอีกทางเลือกอีกข้อสุดท้ายคือการเจริญเมตตาภาวนา ซึ่งใน เราอาจจะ ใช้คำบริกรรม กำกับไปก่อนเช่นการเดินจงกรมก็เหมือนกันจะใช้เมื่อกี้นี้ก็ลืมบอกว่าพร้อมกับการกำหนดความรู้สึกในฝ่าเท้า อาจจะใช้คำว่าพุทโธ กำกับด้วยช่วยให้ให้จิตอยู่ตรงนั้นได้ง่ายขึ้น วิธีสุดท้าย ก็คือการเจริญ เมตตาเห็นเราก็เดิน ขอฉันเป็นสุขขอฉันเป็นสุขขอฉันเป็นสุขให้ให้ เข้ากับจังหวะการเดิน หรือถ้าจะชอบภาษาอังกฤษ May I be well May I be well May I be well อย่างนี้ก็ตลอด สักหนึ่งรอบเป็นต้นแต่พร้อมกับการกำหนดเราจะต้อง สร้างความรู้สึกหวังดีต่อตัวเองแล้วกำหนดว่าอะไรคือสิ่งที่ดีงามอะไรเป็นสิ่งที่ ที่เราต้องการ อะไรก็เป็นเป้าหมายชีวิต เมื่อวานนี้อาตมาก็ได้พูดถึงผู้เขาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถือว่าปัญญา ความเมตตากรุณาความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์เป็นสิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะได้ในชีวิต ดังนั้นเมื่อเราหวังขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข เป็นความสุขแบบไหน เป็นความสุขของผู้มีปัญญาความสุขของผู้มีพรหมวิหารมีเมตตากรุณาเป็นผู้มี ความบริสุทธิ์ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขจากสิ่งเหล่านั้น นั่นก็แผ่เมตตา ทีนี้พอเราพอสมควรแล้ว เราก็เป็น ขอท่านหรือขอเขาหรือว่าเปลี่ยนฉันเป็นคนอื่นตาม ตามหลักว่าเริ่มต้นกับผู้ที่ เราเคารพนับถือและครอบครัว ของเรา และก็ขยายออกไปสู่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง อันนี้เราสามารถจะปรับให้ให้ลองลองอย่างไงเหมือนจึงจะได้ผลกับเรา สำคัญคือต้องการความรู้สึกคือไม่ใช่แค่คำกล่าวอย่างเดียว พอเราใช้คำกล่าวและคำบริกรรมว่าขอฉันเป็นสุขขอเข้าเป็นสุขขอท่านเป็นสุขอะไรเป็นต้นละ พอมันถึงจุดหนึ่งที่ความรู้สึก ที่มักจะปรากฏที่หัวใจในความรู้สึกเมตตาอันนี้เอาความรู้สึกเนี่ยเป็นอารมณ์ต่อไป คือไม่ต้องมีคิดไม่ต้องมีกล่าวไม่ต้องมีอะไรเอาความรู้สึก ที่เรียกว่าเมตตามีชื่อว่าเมตตา ความรู้สึกว่าเมตตา เป็นอารมณ์ แต่ก่อนที่จะได้ความรู้สึกเป็นเมตตาที่มั่นคงต้องใช้คำบริกรรมไว้ก่อน ค่อยๆสร้างความรู้สึกขึ้นมาเป็นคำคำกล่าวหรือคำบริกรรมเหมือนกับเป็นจุดประกาย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็เดิน May I be well, may I be well, may he be well, may she be well, may they be well แล้วก็ค่อยๆขยายออกจนกระทั่ง <coughs> ความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วแล้วก็เอาความรู้สึกเป็นอารมณ์ นั้นก็เลย ให้ทางเลือก ว่าเริ่มต้นอิริยาบกำหนดอิริยาบถกาย ทั่วไปแล้วก็ค่อยๆเข้ามาสู่ จุดใดจุดหนึ่งหรือว่าความรู้สึกในฝ่าเท้า แล้วการกำหนดความรู้สึกในฝ่าเท้านั้นจะเอาแต่ความรู้สึกล้วนๆซึ่งค่อนข้างจะยากเราจะใช้คำว่าพุทโธกำกับช่วยให้อยู่ตรงนั้น หรือจะเริ่มต้น ใช้บทสวดมนต์ก่อนให้จิต ระงับแล้วจึงค่อยมาดูกาย แล้วจะดูส่วนอื่นของกายเช่นเช่นโครงกระดูกโดยเริ่มต้นที่ความรู้สึกที่ปรากฏในโครงกระดูกในระหว่างการเดิน สุดท้าย ก็ ใช้จังหวะการเดินเพื่อเป็นการแผ่เมตตา แผ่เมตตาโดยคำคำกล่าวก่อน แล้วพอจิตใจตั้งมั่นและความรู้สึกเมตตาปรากฏเอาความรู้สึกแล้วทิ้งคำพูด เอาละ สรุปเอาออกเมื่อกี้นี้ได้ บอกว่าเพื่อเป็นระยะยาวแล้วก็ไม่ได้เดินกลับไปกลับมา เทคนิคหรือว่าทิปก็คือให้กำหนด อะไรทางข้างทาง เพื่อจะเช็คดูว่ายังอยู่ในปัจจุบันหรือเผลอไปแล้ว เช่นต้นไม้ เป็นต้น